ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ข้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องมาที่อ่าถ้ำนาคาเนาะมาเบิ่งพิธีรำบวงสรวงเนาะบูชาพญากาฬนาคราชนอนกินอันเป็นเทศกาลเปิดถำนาคาพ่อแม่พี่น้องมหัศจรรย์ภูรังกาบูชาพระบรมสารีริกธาตุณ วัดฐิติสารารามอำเภอบึงโขงหลงเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าจังหวัดอ่าบึงกาฬนั่นเองทางขึ้นถ้ำนาคาของวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายนเนาะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือปรำพิธีที่ผู้คนกำลังเตรียมพร้อมเนาะที่จะรำบวงสรวงบูชาพญากาฬนาคราชนอนกินและก็อ่ารำบวงสรวง พระบรมสารีริกธาตุเนาะคือพระธาตุเจดีย์ของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่วังทิติสาโรเป็นพระป่าสายพระกรรมฐานเนาะสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเนาะผู้ปรารถนาพุทธภูมิหมายเป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นพญากาฬนาคราชนอนกินรอองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะผู้ที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นในเมื่อเพิ่นมาเสี่ยงถาดแล้วมาเสี่ยงถาดแล้วถาดใบนี้ก็สิ ตกลงไปเนาะตกลงไปประกบกับถาดอีกสามใบที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นแล้วสามพระองค์เนาะและก็องค์ที่ปัจจุบันที่เฮากำลังกราบไหว้อยู่คุมื้อนี้ก็คือองค์พระสัมมาโคดม พุทธเจ้าของเฮานั่นเองเพราะว่าภัทรกัปนี้มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ห้าพระองค์เนาะองค์ที่กำลังเฮากำลังกราบไหว้อยู่ก็คือองค์ที่สี่องค์แรกน่ะกุกสัทโธ มหานาโมกัสสโป ศรีศากยมุนีโคตโมอาริยเมตไตโยก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่นเองอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์เนาะเพราะว่าหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่วังทิติสาโรเพิ่นก็ปรารถนาพุทธภูมิหมายเป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะถาดใบนั้นมันไป ประกบกับถาดของพระพุทธเจ้าที่ลงมาตรัสรู้ ก่อนๆหน้านั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเสียงมันก็สิดังสะทกสะท้านสนั่นหวั่นไหวไปทั่วโลกโลกาทั้งสามแดนโลกกธาตุทั้งนรกโลกมนุษย์โลกจนไปถึงสวงสวรรค์ชั้นพรหมโลกก็สิกระเทือนไปเบิดเนาะพญากาฬนาคราชนอนกินอันนี้ก็สิตื่นเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่าในอดีต กาลนมนานมานั้นเพิ่นก็เคยเกิดเป็นสามเณรอ่า ปฏิบัติพัดสีเนาะอุปถากพระอรหันต์ถึงห้าร้อยหรือมากกว่าห้าร้อยนั่นเองพ่อแม่พี่น้องแต่เพิ่นน่ะได้ความ เมตตาจาก ครูบาอาจารย์เนาะจากครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ถามว่า สามเณรสิ่งที่อยากได้มากที่สุดนี่คืออีหยังเนาะสามเณรก็ตอบว่า ต้องการอยาก นอนเพื่อพักผ่อนนั่นเองเออเพราะว่าพระอรหันต์นี่เพิ่นให้พรได้พรนั้นก็สิสำเร็จสมใจดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะแต่คันแม่นว่าสามเณรนั่นขอ ว่าสิไปพระนิพพานเนาะสามเณรก็สิได้ถึงซึ่งพระอรหันตผลในภพชาตินั่นแต่ว่าอันนี้สามเณร ขอพักผ่อนหย่อนใจก็คืออยากอยากนอนหรืออยากพักผ่อนคือการหลับนอนนั่นเองจึง ละธาตุสังขารจากภพชาติ นั่นแล้วชาติที่เป็นสามเณรนั่นแล้วก็ได้มาเกิดเป็นพญากาฬนาคราชนอนกินเนาะรอองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอของวันที่ หนึ่งเนาะหนึ่งมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่น้องๆเนาะที่โรงเรียนบัวโคกก็ได้มารำบวงสรวงบูชาพญากาฬนาคราช นอนกินนั่นเองที่ถ้ำนาคาแล้วก็สิมีพิธีรำหลายชุดพ่อแม่พี่น้องที่ข่อยยังบ่ได้เอาลงเนาะชุดนี้ก็สิเป็นชุดแรกแต่หากว่าสิแยกเป็น ชุดๆเนาะเพราะว่ามันมีปัญหาในการถ่ายเนาะมันก็เลยเอาลงบ่ได้แต่สิแยกให้เบิ่งเนาะพิธีรำบวงสรวงพญากาฬนาคราชนอนกินชุดนี้มีพิธีรำที่มีความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้องนี่น้องๆกำลังเตรียมตัวสิรำพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มารับดูรับชมเนาะพิธีรำบวงสรวงบูชาพญากาฬนาคราชนอนกินพร้อมมาทาง รำบูชาถวายพระบรมสารีริกธาตุเนาะพระธาตุเจดีย์ศรีบุรพาจารย์แห่งนี้พ่อแม่พี่น้องปะเฮาก็มาเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สารแม่สองน้ำคือศูนย์กลางสร้างความสัมพันธ์ของไทยบึงกาฬที่ผูกพันกันมานานนม อยากให้คนงามแวะมายามมาเยี่ยมมาชมดินแดนแห่งความรื่นรมรับรองสุขสมใจแท้แน่นอน
รอนางรำด้วยค่อยๆเดิน เจ้าเออข้างนี้
อ้ายสิอาสาเป็นไก่พาเที่ยวเมืองบึงกาฬให้สุขสำราญคันแม่นว่ามาเที่ยวบ้านอ้ายสิพาไปล่องแพอยู่หนองบ่อโซ่พิสัย ทำคุณทำพระธาตุศิลากสิพาไปก่อนกลับสิพาไปไหว้หลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธาราม บึงกาฬบ้านอ้ายน้องพักใจมีหลายคักแน่เรื่องผมบ่แพ้จังหวัดใดในแดนสยามคนก็ใจดีเอื้ออารีมีคุณธรรมอย่าลืมแวะมาเยี่ยมยามสร้างความสัมพันธ์ ต่อกันเด้อ บึงกาฬบ้านอ้ายเคยมาไปน้อลาคนงามสุดแดนสยามเมืองน้ำดำน้ำว่าบึงกาฬอ้ายขอเชิญชวนให้มาเที่ยวมวนมวนน้ำกันเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ให้มันมั่นแก่นเหนียวแน่นแสนปี บึงกาฬบ้านอ้ายจังหวัดใหม่อยากให้คนงามแวะมาเยี่ยมยามเมืองความงามแดนดินถิ่นนี้ ผู้หัวผู้สิงน้องผู้ทินงามหลายอีหลี วัดธรรมศรีทนธานีน้ำตกเจ็ดสีสวยเกินบรรยาย ยามออกพรรษาอ้ายสิพาเที่ยวงานแข่งเรือ มีปีละเทืองานแข่งเรือสองฝั่งลาวไทย แล้วจังไปลองแค่อยู่น้องเลยให้เย็นใจ แก่งอาหงบึงโขงหลงกะสิพาไปผู้ทอบอกเลยว่าอ้ายสิพาน้องไต่ขึ้นไปเที่ยวชม ศาลแม่สองนางคือศูนย์กลางสร้างความสัมพันธ์ของไทยบึงกาฬ ที่ผูกพันกันมานานนม อยากให้คนงามแวะมายามมาเยี่ยมมาชม เป็นแดนแห่งความรื่นรมรับรองสุขสม ใจแท้แน่นอน อ้ายสิอาสาเป็นไก่พาเที่ยวเมืองบึงกาฬให้สุขสำราญคันแม่นว่ามาเที่ยวบ้านอ้ายสิพาไปลองแพอยู่น้องบ่โซพิสัย คำคุณคำพระหาดสีดากสิพาไป ตอนกลับสิพาไปไหว้หลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธาราม บึงกาฬบ้านอ้ายหม่องพักใจมีหลายคักแน่ รื่นรมบ่แพ้จังหวัดใดในแดนสยาม คนก็ใจดีเอื้ออารีมีคุณธรรม อย่าลืมแวะมาเยี่ยมยามสานความสัมพันธ์ ต่อกันเด้อ ลา
ก็จบไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปวิดีโอ แรกที่เป็นงานเทศกาลเนาะเปิดถำนาคาของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ผ่านมาหลายมื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้อยก็ได้เอามาอ่าลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับดูรับชมและก็เอารูปอ่า รูปภาพเนาะถ่ายรูปภาพของพญากาฬนาคราชนอนกินที่มีความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้องเป็น พญากาฬนาคนอนกินที่มีลำตัวยาวและก็ใหญ่ล้อม รอบไว้ซึ่งพระเจดีย์ศรีบุรพาจารย์ก็คือเจดีย์ของหลวงปู่วังทิติสาโรและก็บรรจุไว้ซึ่ง พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นคลิป แรกเนาะก็ยังมีอีกพ่อแม่พี่น้องคลิปต่อไปก็เฮาก็ได้มารับดูรับชมคลิป ต่อไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีพิธีรำบวงสรวงอีกพ่อแม่พี่น้อง
รำเฉลิมฉลองนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากร่วมรำกับพวกเราก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับเป็นการรำเฉลิมฉลองนะครับกับกิจกรรมตรงนี้ สวยสวยงามมากๆเลยครับ เป็นการรำบวงสรวงนะครับเป็นการรำเพื่อเฉลิมฉลองกับกิจกรรมเปิดถ้ำนาคาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับอยากจะร่วมรำนะครับกับนางรำของเราก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ มาร่วมรำเฉลิมฉลองนะครับกับบรรยากาศสวยๆงามๆตรงนี้กับกิจกรรมดีๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับกับกิจกรรมเปิดถ้ำนาคามหัศจรรย์ภูลังกาบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ หลังจากที่เรารำชุดนี้แล้วนะครับก็จะเป็นการแสดงการรำกลองของผู้ใหญ่นิวาสวิโย ศิลปินหมอลำพื้นบ้านของเรานะครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันเปิดถ้ำนาคากิจกรรมวันแรกนะครับเรามาคิกออฟกันนะครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้ หนึ่งร้อยท่านแรกของกิจกรรมของทททนะครับ ยังมีสิทธิ์ยังมีสิทธิ์อยู่ตอนนี้นะครับเก้าโมงครึ่งเองนะครับ หนึ่งร้อยท่านแรกวันนี้ กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับนางรำทุกคน ทุกๆภาคส่วนนะครับทุกท่านที่ร่วมกันกราบขอบคุณทางพระอาจารย์วินิตสุเมโธด้วยนะครับเจ้าอาวาสวัดฐิติสารารามแห่งนี้ครับ หลังจากกิจกรรมการเปิดในช่วงเช้าเสร็จแล้วนะครับในช่วงบ่ายจะมีการบวงสรวงองค์พญากาฬนาคราชนะครับด้านหน้าวัดของเรานางรำชุดนี้ยังอยู่ร่วมกันรับประทานอาหารรอนะครับ
กายาวาจาจิตตังเอหิสังฆังอาหังวันทาปูเช มิ สุพิธีปีกรรมบวงสรวงอาการทั้งปวงน้อมถึงวันทา องค์มหาพญาเจ้าผู้ลือ ลูกจิตตั้งใจซื่อสักการะให้กับบูชา บูชาบูชาบูชาองค์เจ้าปู่นาคาพญาแห่งบาดาล บูชาบูชาบูชาองค์เจ้าปู่นาคาพญาแห่งบาดาล
มีนางรำน้อยด้วยนะครับ มีนางรำเล็กๆน้อยๆด้วย น่ารักมากๆเลยครับ ถ่าย เดียวนี่ใช่ไหม สวยงามมากๆเลยครับนะครับ กับการร่ายรำในวันนี้กับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับเปิดถ้ำนาคา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับเทศกาลเปิดถ้ำนาคาไม่จันทร์ภูกาบูชาพระบรมสารีริกธาตุครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีครับอากาศไม่ร้อนชุ่มฉ่ำ เย็นสบายครับ นักท่องเที่ยวท่านใดที่ขึ้นถ้ำนาคาวันนี้ก็ยิ้มหวานเลยครับ นะ
เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอคลิปที่สองเนาะที่มีพิธีรำบวงสรวงบูชาพญากาฬนาคราชนอนกินเนาะแล้วเราก็มารับดูรับชมอีกคลิปวิดีโออีกอ่าสองคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าสิเป็นคลิปทางหน้าอาจสิเป็น อี พี สองเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันสิยาวเกินเนาะอันนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เนาะกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยพ่อแม่พี่น้องคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไปตามในใน อี พี ที่สองพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวอ่ารำบวงสรวงบูชาพญากาฬนาคราชนอนกินแล้วก็เพิ่นสิรำเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติของเมืองบึงโขงหลงนั่นเอง ถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ